ขนมทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ ก่อนไปชมคลิปขอเป็นกำลังใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้จะมาทำขนมนะคะ ทำขนมข้าวไรซ์เบอร์รี่ ทำขนมทานที่บ้านง่ายๆ จะอบใส่กระทะนะคะ ใช้เมล็ดข้าวไรซ์เบอร์รี่เอาไปปั่นให้ละเอียด ใช้ข้าวโอ๊ตผสมเข้าไปด้วยประมาณ ยี่สิบ กรัมนะคะ ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วก็เตรียมไปอบเลยค่ะเอาน้ำมันทาก้นกระทะก่อนนะคะ ใช้กระดาษรอง เทแป้งที่ผสมไว้ลงไปเลยค่ะเกลี่ยแป้งให้เต็มกระทะเลยค่ะโรยเมล็ดอัลมอนด์ตกแต่งหน้า เปิดไฟเบาๆนะคะ ใช้ฝาหม้อปิดด้วยนะคะ เขาจะได้กระจายความร้อนได้ทั่วถึง เสร็จแล้วค่ะ ขนมข้าวไรซ์เบอร์รี่อบด้วยกระทะใช้เวลาอบไป ยี่สิบห้า นาทีตัดชิ้นนำไปทานได้เลยค่ะใครอยู่บ้านอยากทำกินแบบง่ายๆก็ลองทำดูนะคะเนื้อก็ไม่แข็งนะคะ นิ่มค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ